สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะ วันนี้มีสกุชชี่ล็อตใหม่เข้ามานะคะ ทุกคนก็คือแบบน่ารักมากนะ ใครที่สนใจสินค้านะคะ สามารถทักกันได้นะคะที่ ID Line นะ @402qawcn นะคะ อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับค่าส่งนะ ลงทะเบียน 35 ems 55 นะคะ บวกตามน้ำหนักนะ แล้วก็ตอนนี้นะพิมพ์กำลังจะทำปลายทางนะคะ ทุกคน ใครที่สนใจปลายทางนะ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพิมจะแจ้งรายละเอียดให้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ไปเริ่มดูของกันเลยเนาะ ตัวแรกนะคะ เป็นพวกราคา 35 บาท 3 ชิ้น 100 นะ แบบแรกเลยจะเป็นน้องซูชินะคะ นี่เนาะเป็นซูชิไข่หวาน ตัวนี้นะคะพี่มีตัวอย่างบีบให้ดูด้วยนะคะ นี่ เป็นของพิมเองนะ นี่เลยน้องเขาก็จะประมาณนี้ คือเนื้อดีมาก นี่นะคะ แล้วก็มีลายเส้นตรงนี้เขียนว่าซานคีอีแลนด์ด้วยนะ นี่คือเนื้อดีมาก 35 บาท 3 ชิ้น100นะ แล้วก็จะมีเป็นน้อง costume ค่ะ นี่นะ costume อาจจะมีรอยถุงบ้างนะคะทุกคน มีเป็นอุนจิ น่ารักมากนะคะ แล้วก็เป็นแมวเนาะ ก็จะเป็นน้องไอติมนะคะ ตัวนี้มีชิ้นเดียวเนาะ นี่นะคะมีประมาณนี้เลยนะ ราคาชิ้นละ 35 บาท 3 ชิ้น 100 ค่ะ สามารถค้ากันได้นะ ตัวนี้นะคะจะเป็นถุงแก้วนะ นี่เลยจะเป็นแบบว่ามีแถบกาวให้นะคะ นี่ตัวอย่างเขาก็พอใส่ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน นี่นะจะมีเป็นแถบกาวให้แบบนี้ ก็คือใส่แล้วก็เอาไปบีบเล่นกันก็คือฟินนะคะ นี่เลยสามารถใส่น้องซูชิได้ด้วยนะคะนี่ ใส่แล้วบีบฟินแน่นอนทุกคนนี่ ให้ดู คือมันไม่ได้บางเกินแล้วก็ไม่ได้หนาเกินนะคะ แบบนี้ก็คือกำลังดีเลยนะ นี่นะคะประมาณนี้สามารถใส่เป็นบันไซส์มีเดียมได้ด้วยนะคะ นี่ อะไรที่แบบไซส์กลางๆ สามารถใส่ได้หมดเลยนะ ใส่น้องหมีฮาลาก็ได้นะทุกคนนี่ ก็คือน่ารักมากนะ เดี๋ยวพิมจะใส่ให้ดูแล้วกันนะคะ นี่นะประมาณนี้พอใส่เสร็จนะคะเราก็จะลอกตรงนี้ออกไปแล้วก็มาแปะด้านหลังเนาะ นี่นะคะประมาณนี้เลย ก็สำหรับถุงแก้วนะจะเป็นราคานะคะ2ใบ1บาทเท่านั้นนะคะ นี่2ใบ1บาทนะสำหรับถุงแก้วค่ะ นี่เลยประมาณนี้เนาะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นพีชเนาะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ เป็นตัวนี้เป็นของ I Love Squishy เหมือนกันนะนี่เลย แพ็กเกจเขาประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเนื้อดีนุ่มโซเนาะ ขออนุญาตบีบให้ดูนะ นี่นะคะคือเนื้อนุ่มมาก แล้วก็จะมีเป็นน้องช้างแบบว่ากำลังยืนอยู่บนลูกบอลนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ40 บาทนะ นี่เลยค่ะ น่ารักมากๆนะแนะนำเลย ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเซตสกูชี่นะ มีทำมาเอาใจคนชอบสนุปปี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าน่ารักมากก็จะได้เป็น headband สนุปปี้นะ เป็น บางแผ่นนะคะนี่ คือแบบ น่ารักมากตัวนี้ จะให้ดูเนื้อนะคะ นี่ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อแบบ นุ่มๆนะทุกคน แต่ว่าบางชิ้นก็จะ มีความ slow เล็กน้อยนะคะ นี่เนาะเห็นไหม เขาก็จะมีความแบบ slow นิดนึงนะคะนี่ ตัวนี้เป็น headband นี่นะ เป็นแบบไซส์มินินะคะทุกคน แต่ก็ไม่เล็กมากนะนี่ ถือว่ากลางๆแล้วกันนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็สำหรับเซตนี้นะราคา 50 บาทนะคะ ตกชิ้นละ 25 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนนี่น่ารักมากเลยนะ แนะนำเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นซาลาเปานะ อันนี้คือนำเหนอมากนะทุกคน เพราะว่าน้องเขาน่ารักมาก เขาจะมีเป็นแบบ อันนี้มาด้วยเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ นี่นะคะ น้องเขาก็จะมี2แบบนะ นี่เลยมาดูแบบแรก จะเป็นแบบว่าซาลาเปาลูกเดียวแบบนี้ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ แล้วก็แบบที่2จะเป็นแบบว่า อันเล็กแบบ3อันนะคะ คือน่ารักมากทุกคนนี่ มี2แบบด้วยกันเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจแบบไหนสามารถแคปไปได้เลยนะ นี่เลยนะคะ สำหรับอันนี้ราคาชิ้นละ 55 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้ารับคู่นะนี่เลย รับคู่แบบนี้นะ ก็จะได้ไปเลยค่ะ 100 บาท ตกชิ้นละ 50 บาทเท่านั้นนะ นี่เลยค่ะ ใครสนใจก็ แคปมาได้เลย ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่ของแม่แท้นะตัวนี้ มันจะมีตำหนิเป็นรอยแคร็กตรงใบหน่อยนะคะ ขอเขาไม่ซีไว้ก่อนเนาะ ให้ดูคร่าวๆมานี้นะคะ เนาะมันเป็นตำหนิจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ราคา 50 บาทนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นไอติมหมีนะ เป็นของ I Love Squishy ค่ะ ราคา 25 บาทนะ เนื้อเขานิ่มสโลนะ นี่เลย ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นบันป๊อปปูล่านะคะนี่ เป็นรุ่นคริสต์มาสโพลีนะคะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เป็นไซส์มีเดียมนะ นี่เลย อันนี้พี่เอามา repackage ให้ใหม่นะคะ เพราะว่า packaging ของเขาอะคือมันยับนะ ก็เลยมาเปลี่ยนให้นะคะ ประมาณนี้นะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ นี่เนื้อประมาณนี้เลย เนื้อแบบนุ่ม slow นะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีเป็นลายเส้นนะคะ นี่เขียนว่า โพลีหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ดิ เขียนว่าป๊อปปูล่านะคะทุกคนนี่ ลายเส้นป๊อปปูล่านะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคา 70 บาทนะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นน้องหมานะนี่เลย เป็นของแวมโป้นะคะ ตัวนี้ก็จะมาเซลให้ด้วยนะ นี่เลยมีเป็นสีกาแล็กกับสีรุ้งนะคะนี่ มันจะมีตำหนิหน่อยนะ ประมาณนี้ นี่นะคะ ก็ตัวนี้นะชิ้นละ70 บาทนะคะแต่ว่าถ้าใครรับคู่เลยนะเอาไปเลย100 บาทนะคะ เซลให้เลยนะตกชิ้นละ50 บาทเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นวิชชี่นะนี่เลยเป็นตัวแพนด้านะคะนี่เป็นตัวนี้เลย นี่เนาะ เขาก็จะมีให้เก็บสะสมแบบว่าหลายลายมากเลยนะ นี่เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวแพนด้า ตัวนี้แนะนำนะคะน่ารักมากราคา80 บาทเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแก้วสุ่มสกุชี่นะนี่ตัวนี้คือแนะนำเลยนะน้องอาจจะได้ไป2ชิ้นนะคะนี่จะเป็น แบบชิ้นแบบมีเดียม1นะคะแล้วก็เป็นเล็ก1นะคะ คือไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากนะก็อันนี้จะให้เลือกลายเลยแล้วกันนะคะ มาดูลายแรกอันนี้จะเป็นน้องวัวนะคะทุกคนน่ารักมากเป็นตัวนี้เลยนะคะ แต่ก็ต้องไปลุ้นอันเล็กอีกทีนะว่าจะได้เป็นอะไรนะคะ นี่เนาะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่ว่าก็ คือแบบน่ารักเลยแบบไซส์กำลังดีเลยเนาะ ตัวต่อมานะคะอันนี้จะเป็นน้องหมานะนี่เลย ก็จะเป็นตัวนี้ นี่เลยนะคะตัวนี้แบบน่ารักมากนะทุกคนนี่ มี2ลายให้เลือกนะคะ ตัวนี้นะราคาอันละ100 บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็น น้องเบเกอร์ในบลูมนะคะหรือว่าโดนัทไอบลูมนั่นเอง แพ็กเกจตรงนี้มันปิดไม่ได้นะทุกคน แล้วก็ตัวสกุชี่มีตำหนินิดนึงนะคะจะเป็นรอย crack เนาะ มันจะเป็นรอย crack ประมาณนี้ นี่เนาะให้ดู ตัวนี้140 บาทนะคะ ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นน้องกระต่ายของ iBloom นะ นี่เลย เป็นเหมือนลูกชิ้นเลยนะทุกคนนี่มีไม้เสียบด้วยนะคะน่ารักมากแพ็กเกจปิดไม่ได้นะมันก็จะแบบมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะของคนไม่ซีนะ ประมาณนี้เลยค่ะตัวนี้190 บาทนะ ต่อมาค่ะจะเป็นคุกกี้หมีมาร์ทไอบลูมนะตัวนี้เป็นมือสองแล้วนะคะ อันนี้พิมพ์ขอไม่แกะออกมาแล้วเนาะ ตำหนิเขาก็จะเป็นรอย crack ตรงคุกกี้นะคะทุกคน คือมันไม่ค่อยเห็นอ่ะ นี่นะประมาณนี้เลยแล้วก็ตรงนี้นะคะ สีเขาก็จะค้ำๆบ้างนะคะเป็นบางที่นะ นี่นะคะเป็นรอยแคร็ก มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ ด้านหลังมันนะคะเขาก็จะมีลายเส้นไอบลูมเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะตัวนี้270 บาทเนาะ ต่อมาเลย ก็จะเป็นพวกมือสอง ไปเลยแล้วกันนะคะ เป็นหมีฮารานะคะตัวนี้จะมีอาจจะเยอะหน่อย นี่เขาก็จะเป็นรอยแคร็ก ตัวนี้เดี๋ยวพิมจะให้ดูแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนน้องเยอะจริง แพ็กเกจปิดไม่ได้นะคะ นี่นะคะเป็นรอยแคร็กแบบนี้
มันยังไม่เปิดทีเลย
เนื้อดีนะคะตัวนี้150 บาทเนาะ
ไปกับพวกหนู
ต่อมานะคะอันนี้เป็นหมีฮาลานะเป็นของ iBloom เหมือนกัน นี่นะคะแพ็กเกจปิดไม่ได้นะ ตำหนิเขาก็จะเป็นรอยแคร็กตามตัวเลย
เอาของแท้
นี่นะคะมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอค้นไม่ซีไว้ก่อนนะสำหรับพวกมือสองอะหรือมือหนึ่งนะคะมันก็อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะ ประมาณนี้เลยตัวนี้150 บาทค่ะตัวนี้นะคะเป็น Apple iBloom นะคะเป็นไซส์ medium เลย นี่นะคะเขาก็จะมีเป็น ball chain ให้แบบนี้ ตัวนี้ตอนน้องเขาเป็นรอย crack นะคะ นี่เนาะ เป็นรอย crack ทั่วๆตัวเลยแหละ ตรงนี้เป็นลายเส้น iBloom นะคะ นี่เนาะ จะเป็น Apple mini ของ iBloom นะคะแต่ว่าไซส์น้องไม่มินิเลยนะทุกคนนี่เป็นไซส์ medium เลย ประมาณนี้เลยค่ะตัวนี้จะบีบให้ดูนะ เนื้อดีนะคะทุกคนแล้วก็กลิ่นหอมด้วย ตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจนะคะราคา80 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นเซตสกุชี่นะคะได้ไป4ชิ้นโน้ตราคา10 บาทนะคะ ตอนน้องคร่าวๆประมาณนี้เลยนะ จะไปแบบว่าไวๆเลยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นเซต5 บาทนะคะ
เดี๋ยวผมโทรมาบอกไว้ เนี่ยเข้าใจว่าเขาเป็น
ให้ดูคร่าวๆนะตอนนอนอาจจะเยอะหน่อย
โทรแต่ที่สองเลย
ประมาณนี้เลย5 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นขนมปังนะคะมีแพ็กเกจให้นะ นี่เลยตอนนอนเยอะมากตัวนี้ นี่นะคะเนื้อนุ่มสโลนะ นี่เขาก็จะมีความสโลบ้างเล็กน้อย ตัวนี้10 บาทค่ะ ต่อมาเนาะจะเป็น น้องขาไก่อีริกนะคะ ตัวนี้แบบนุ่มมากนะทุกคนแนะนำเลย นี่นะเนื้อแบบนุ่มมาก อันนี้ตรงที่ขาดไปอะพิมพ์ยังเก็บไว้อยู่นะคะพิมพ์จะใส่แยกไว้ให้เนาะ คือเนื้อดีมากนะตัวนี้ ตอนน้องเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะตรงนี้จะมีลายเส้นนะคะเขียนว่า Toy Sweetie and Eric นะคะตรงนี้ นี่เนาะ มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะ ประมาณนี้เลย เนื้อดีนะ ตัวนี้นะคะ ราคา 80 บาทค่ะ มีแพ็กเกจเนาะ ต่อมาเลยจะเป็นน้อง ไอติมนะคะนี่ ตัวนี้เป็นของ Sunny Squishy นะคะ มีลายเส้นด้านบนด้วย แล้วก็มีแพ็กเกจให้นะคะ นี่นะจะเป็นลายเส้นของเขา ประมาณนี้เลย ตำหนิเขาก็เป็นรอยแคคทั่วตัวเลย ไอ้ตรงสีเหลืองมันจะไม่ค่อยมีรอยแคคเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสีชมพูเนี่ย จะเยอะเลยนะ นี่เนาะ แล้วก็ตรงนี้อีก ตามโคนไอติมก็ทั่วเลยนะคะ เป็นรอยแคค ประมาณนี้ ตัวนี้ 60 บาทค่ะ คือแบบไซส์ใหญ่จุใจมากนะนี่ คือใหญ่มาก นี่เลยค่ะ 60 บาทเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นบันราคา 10 บาทนะ นี่ได้ไป 3 ชิ้นเลยนะคะ เป็นบันเพชรเนาะ ไอตัวใหญ่เนี่ยมันตำหนิจะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะคะ ต่อมานะ จะเป็นน้องเค้กอีริกนะคะ ตำหนิเป็นรอยแคคทั่วตัวนะคะทุกคน แล้วก็ตามสตรอเบอรี่ตามร่องครีมก็จะมีเหมือนกันนะคะตัวนี้ นี่เนาะให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะคะ ตัวนี้ราคา 80 บาท นะคะนี่ ต่อมาเลยจะเป็นน้อง เบอร์เกอร์นะคะ ตัวนี้ 40 บาทนะ ตำหนิประมาณนี้เลยตรงนี้เป็นรอยกดทับนะคะ มีแพ็กเกจให้นะคะ ตัวนี้เป็นของแท้เนาะ นี่เนื้อดีมากแบบสลูมากอะ40 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมา เป็นลีลาคุมะนี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่แยกไปให้นะคะ หูที่ขาดเนาะ นี่นะคะตอนอประมาณนี้ ตัวนี้ 10 บาทค่ะ แล้วก็จะมีเป็นน้อง อันนี้เป็นของ AVD นะคะ มีแพ็กเกจเหมือนกัน ไม่แน่ใจเขาเรียกกันว่าอะไรนะตัวนี้ สีเขาก็จะค้ำๆหน่อยเนาะ เนื้อดีมากเหมือนกัน ตัวนี้ 25 บาทค่ะ เอาไปบีบเล่นกันได้นะพวกเนี้ย เพราะว่าเนื้อดีๆกันทั้งนั้นเลย ก็เป็นพายของโอริเกอร์นะคะนี่ ตอนนี้ตำหนิเยอะมาก นี่นะคะ แต่ว่าเนื้อก็คือดีมากเหมือนกันนี่ คือแบบดีอะทุกคน ใครที่ไม่ซีเรื่องตำหนินะไปบีบเล่นกันได้เลย เพราะว่าเนื้อดีมาก นี่นะคะ ประมาณนี้ ตัวนี้ 30 บาทนะคะ มีแพ็กเกจให้เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับสกุชชี่ล็อตนี้นะคะ มีเข้ามาประมาณนี้เลยนะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะที่ ID Line นะ @402 qawcn นะคะ หรือจะแบบทักมาถามอะไรก็ได้นะคะทุกคนนี่ ทักมาคุยกันก็ได้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ค่าส่งลงทะเบียน 35 ems 55 บวกเพิ่มตามน้ำหนักนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเก็บปลายทางนะ ทักมาถามก่อนได้เลยนะคะ วันนี้ก็คือพิมจะไปทำเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ